สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ปูจะพา
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ปูจะพาเคนนะคะ มาสวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็เหมือนมา say goodbye ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวขอปูเอาอาหารให้เคนก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเคนหิวค่ะ แล้วเดี๋ยวได้เวลาที่ปูจะต้องเอายาให้เคนด้วยนะคะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะว่าอาหารของเคนเป็นแบบไหนนะคะเพื่อนๆ ก็คือจะเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเค้กฟาร์มนะคะ เดี๋ยวปูเอามาให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเค้กฟาร์มนะคะ เป็นอาหารของเคนนะคะ แล้วเคนเขาบอกว่าให้เขาคุยนะคะ
Um,
เพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะบอกเพื่อนๆ แล้วเขาจะคุยอะไรกับเพื่อนๆนะคะอ่า you want to say
yeah. ขอบคุณครับ for watching our channel. I hope you all a long and prosperous life. Love you all. สวัสดีครับ
เคนเหมือนเคนเขามา say bye bye เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเคนจะเข้าโปรแกรมวีแซแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเวลาปูแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวปูจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ปูให้อาหารเคนก่อน Like this, okay.
Oh.
Every people so love you. ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆปูก็จะเอาอาหารเอ่อเอาน้ำให้เคนก่อนนะคะ ก่อนที่ปูจะให้อาหารทางสายยาง ก็คือน้ำนี่ก็คือปูก็ให้ทางสายยางเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะคะ ปูพยายามให้เพื่อนๆเห็นนะคะ
And for those that speak English or A L S, we did get all the differences worked out with my family. Everything okay.
Maybe you can see.
People today and you go see people next future is have is good life, not hurt, not anything, you know.
Maybe.
Mm. Medicine here. A lot of medicine. We have four.
I'm at home.
Mm. No, this gone now.
Oh.
Why you want? Or you want that one? I can
Oh.
water little bit. Okay. Okay. Good guy. เคนก็จะเข้าสู่ระบบการทำ วีแซดแล้วนะคะ ก็คือเคนเขาพร้อมที่จะไปเจอ God แล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเคนบอกปูว่าเคน can't to breathe and can't to eat and can't to eat หมายถึงเคนไม่สามารถที่จะกินอาหารทางปาก แล้วก็เคนก็ไม่สะดวกที่จะหายใจนะคะเพื่อนๆ เคนเป็น ALS ชนิดที่ว่าร่างกายเคนนะคะถูก เอ่อมันมีระบบการสั่งการของประสาทนะคะเพื่อประสาทไปสั่งการให้กล้ามเนื้อของเคนนะคะเพื่อนๆหยุดทำงานนะคะเคนไม่เหมือนกับโรคเอ่อที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงที่บ้านเรานะคะเพื่อนๆกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่บ้านเราก็คือเหมือนเส้นเลือดมันอุดตันนะคะแล้วก็เหมือนเกิดขึ้นโดยการเป็นคล้ายๆอัมพฤกษ์อัมพาตแต่ของเคนไม่ใช่ในลักษณะแบบนั้นนะคะเพื่อนๆของเคนนะก็คือร่างกายเคนแข็งแรงนะคะเพียงแต่ว่าระบบประสาทมันไปสั่งการให้กล้ามเนื้อของเคนในร่างกายของเคนหยุดทำงานนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือกายภาพบำบัดก็ไม่สามารถช่วยเคนได้ยาก็ไม่สามารถช่วยเคนได้ทุกวันนี้ก็คือยาที่ให้เคนก็คือแค่ว่ายับยั้งไม่ให้เคนเจ็บปวดนะคะเพื่อนๆแต่มันไม่สามารถที่จะหยุดหยุดยั้งการทำงานในระบบประสาทให้ให้ระบบประสาทหยุดการสั่งงานมันไม่ใช่นะคะคือเราให้ยาอะไรไปก็แล้วแต่ระบบการสั่งการในสมองของเคนตรงเซลล์ประสาทนะคะก็ยังทำงานต่อเนื่องแล้วก็พอเซลล์ประสาททำงานต่อเนื่องกล้ามเนื้อเคนก็กระตุกเหมือนที่ทุกครั้งที่ปูบอกนะคะแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเคนค่อยๆเอ่อค่อยๆหายไปแล้วก็ค่อยๆหยุดทำงานนะคะแล้วตอนนี้ก็คือว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกล้ามเนื้อตรงรูทวารนะคะเพื่อนๆปูต้องขอโทษด้วยนะคะรูทวารก็คือกล้ามเนื้อมันไม่มีเวลาเคนกินอะไรไป เคนก็จะถ่ายตลอดเวลานะคะพอเคนถ่ายตลอดเวลามันเหมือนว่ากล้ามเนื้อเคนไม่มีแล้วก็ร่างกายเคนค่อนข้างจะอ่อนแอก็เลยทำให้เคนเนี่ยเป็นริดสีดวงทวารแล้วเวลาเคนถ่ายนะคะเคนก็จะเจ็บจะปวดทุกครั้งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทุกสองนาทีเคนก็จะถ่ายตลอดเวลาคือถ่ายไม่มีหยุดเพราะว่ากล้ามเนื้อก้นมันไม่มีมันไม่ได้หยุดนะคะเพื่อนๆคือมันเปิดอยู่ตลอดเวลา โรคของเคนเป็นโรคที่ค่อนข้างจะอันตรายนะคะแล้วก็เคนเป็นเอ่อ เหมือนเหมือนโชคร้ายคนหนึ่งที่ได้มาเจอโรคนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะว่าโรคนี้เกิดจากอะไรแล้วก็การรักษาก็ยังไม่มีนะคะปูพูดทุกครั้งทุกวิดีโอว่าโรค ALS ยังไม่รู้วิธีการรักษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เคนกินมายาก็คือเหมือนว่าช่วยยับยั้ง ไม่ให้เคนน่ะก็คือเป็นมากแต่ว่ายาก็ไม่สามารถจะหยุดยั้ง กล้ามเนื้อไม่ให้หยุดทำงานได้นะคะเพราะว่าทุกวันทุกวันไปก็คือกล้ามเนื้อของเคนก็จะหยุดทำงานในแต่ละส่วนแต่ละส่วน ซึ่งช่วงนี้ก็คือเป็นอะไรที่หนักมากเคนไม่สามารถที่จะ หายใจเอง ก็คือเขาค่อนข้างจะลำบากในการหายใจนะคะเพื่อนๆเขาแทบจะมีเวลาที่แบบว่าหายใจสะดวกอะ แทบไม่นานนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือยังดีนะคะ ตอนนี้ดีหน่อยได้เขาได้กินยานะคะก็คือปูเอายามอร์ฟีนให้เขากินพอหลังจากหมดฤทธิ์ยามอร์ฟีนหรือยาแก้ปวดลงนะคะเขาก็จะมีอาการอีกนะคะเพื่อนๆแล้วเวลาปูให้อาหารในลักษณะแบบนี้นะคะเคนจะถ่ายนะคะถ่ายตลอดนะคะ เคนจะถ่ายแล้วก็จะต้องใช้แพมเพิร์สนะคะ ตอนนี้เคนก็เลยรู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะคะเพื่อนๆแล้วเพราะว่าเขาผอมลงผอมลงเขาไม่ไหวนะคะเขาก็เลยเลือก ที่ จะทำการ เหมือนฉีดยา นะคะให้หมอฉีดยาแล้วก็ค่อยๆอดอาหารอดน้ำไปนะคะเพื่อนๆปูปูไม่แน่ใจตอนที่หมอเขาทำนะคะปูไม่สามารถทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูได้นะคะแต่ถ้าปูสามารถทำได้ปูทำใจได้ปูจะทำออกมาเผยแพร่เพื่อนๆนะคะว่า ระบบของ วี แซด การทำขั้นตอนเป็นแบบไหนถ้าปูได้มีโอกาสได้ทำนะคะเพื่อนๆถ้าปูทำใจได้แล้วก็ มันไม่ยุ่งยากหรือมันไม่ มันไม่เกินกว่าที่ใจปู จะจะ control ได้นะคะปูก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะแต่ถ้ามันยากปูก็คงไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆจะเจออีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่ว่า เคนปูได้ปูได้เถ้ากระดูกเคนกลับมานะคะเพื่อนๆปูขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะที่เพื่อนๆแนะนำวิธีการรักษาให้เคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเอ่อ การ ให้ยาการนวดการอะไรต่างๆนะคะที่เพื่อนๆแนะนำมาปูต้องขอขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าปูบางครั้งบางอย่างปูก็ได้ลองแล้วแต่มันไม่สามารถช่วยให้เคน หยุดหยุดยั้ง อาการของโรคนี้ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วเคนก็คือโชคร้าย นิดนึงนะคะคือเคนเป็น โรค เอ แอล เอส ชนิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วมันเป็นอยู่ตรงที่หลอดลมนะคะเพื่อนๆมันทำให้เคนไม่สามารถหายใจได้แล้วกล้ามเนื้อตรงหลอดลมเวลาทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเคนกินไปแม้แต่กินน้ำเคนก็สำลักนะคะพอเคนสำลักปุ๊บเคนก็จะหายใจไม่ค่อยออกแล้วพอเอิญพอเคนหายใจไม่ค่อยออกนานๆกล้ามเนื้อในร่างกายมันก็เริ่มอ่อนแล้วช่วงหลังมากล้ามเนื้อก้นมันก็ control ไม่ได้นะคะเพื่อนๆทำให้เคนถ่ายถ่ายตลอดแล้ว เวลาเคนถ่ายตลอดมันก็จะเจ็บปวดนะคะเพราะว่ามันเป็นริดสีดวงทวาร เอ่อปูกับเคนแล้วก็ทุกคนในครอบครัวเขาก็ค่อนข้างจะเสียใจนะคะเพื่อนๆปูก็เสียใจนะคะแต่ว่า ปูก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายในลักษณะแบบไหนปูสงสารเคนเพราะว่า ในลักษณะแบบนี้ เคนยังมีชีวิตอยู่ แต่เคนก็เลือกโปรแกรมที่ จะไม่อยู่นะคะเพื่อนๆมันเหมือนคนตายทั้งเป็นที่ จะต้อง รู้ตัวเองว่าจะต้องตาย แต่ว่าหัวใจ แล้วก็สมองยังทำงาน
No, um,
โอเค โอเคแล้วเดี๋ยวถ้าเกิด ปูทำใจได้ยังไงแล้วเดี๋ยวปูจะมาบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเวลาปูคิด ปูคิดแต่ว่าคนเรามีมีลมหายใจอยู่แต่ว่าต้องมา ต้องมาเลือกวิธีที่ ที่จะทำให้ตัวเองตายเพื่อจะไม่เจ็บไม่ทุกข์นะคะเพื่อนๆ ปูก็เลยคิด สงสารเขาว่า สมองเขายังทำงานอยู่ยังไม่หยุดทำงานแต่ร่างกายเขามันไม่ไหวที่จะต่อต้านโรคนี้เขาก็เลยเลือกวิธีนี้ ปูก็ปูบางทีปูก็ดีใจกับเขาที่ว่าเขาจะไม่เจ็บปวดนะคะเขาจะเจ็บปวดตอนที่ว่า ขั้นตอนการทำให้เขาสิ้นลมนะคะเพื่อนๆแต่ปูสงสารเขานึกว่ามันเหมือนตายทั้งเป็นนะคะเพื่อน
Mm.
ๆโอเคปูไม่มี อะไรมากนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปูคงพูดต่อไม่ไหว คลิปนี้ปูขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้กับเคนก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปหน้าปูได้มีโอกาสถ่ายทำหรือ ปูทำใจได้ บ้างนะคะปูก็จะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูขั้นตอนโปรแกรมถ้าปูได้ถ่ายทำนะคะเพื่อนๆปูขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่เป็นกำลังใจ
Mm.
ทางข้อความส่งมาให้ปูนะคะเพื่อนๆ ปูก็อยากจะบอกเพื่อนๆ ของอาการแบบโรคนี้นะคะเพราะว่ามันอันตรายมากๆนะคะแล้วก็มันมันเหมือนว่า คือมันมันไม่สามารถทำอะไรได้ช่วยทำอะไรได้ทั้งทั้งที่เคนยังมีแรงนะคะแต่ว่ากล้ามเนื้อในร่างกายมันหยุดหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือน shutdown นะเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทำใจลำบาก โอเคปูก็แค่นี้ นั่นก็คือคลิปนี้ปูขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆขอบคุณอีกครั้งค่ะ